เออไม่
เออ
เล่นเกมกัน
มี เล่นเกม
เหรอ
อืมเนี่ย
เยี่ยผมเปียกเลย
ไอ้โล
กันหมดเลย
ไปไปดูป้าก่อน
น่าเหลืองมาก
กูถ่าย YouTube จ้ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายใน YouTube ถ่ายในวิดีโอธรรมดา ช่องกูก็มีอยู่ YouTube ตังได้แค่สี่สิบบาทเอง
สงสารป้าบิวอ่ะ
โอ้ป้าสงสารจังเลย เออ
ป้าโดนหนักกว่าหนูอีก
เออ แม่งโดน อยู่ๆก็โดนปึ๊บ
อ่าฮะแป้งติดปาก
สภาพหน้าตา
มันเข้าลิ้นพี่
กู กินแป้งดิ อร่อย
กินไปละไอ้สัตว์
กูถอดผ้ามันคอแม่ง
เฮ้ยแผ่นเปซิวหลุดเลยเอายัง
กูร้อน กูถอดผ้ามันคอ
ล้างหน้าดีกว่า
อืม ใคร
แป้งติดเต็มหน้า
ใครเลือดน้ำดาวไหล ผิงอันเหรอ ผิงอัน เออเลือดน้ำดาวไหล นอนลง นอนลง นอนเลย นอนเลย นอน มึงถือดิ ไปดิป้า โอ้โห มึงเดินตามกูขนาดนี้เลยเหรอ นี่
หนึ่งสองสามยัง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  แพ้เลยว่ะ
คนถ่ายรูป
หน้ากูเปื่อน หน้ากูเป็นยังไงบ้างวะ
เอาปะเอานี่ไงปะ
ถ่ายมามึงเห็นเห็นนั่นตีนไหม เห็นเห็นตีนไหมเห็นเห็นไหม หนึ่งสองสาม
มองอะไรโล
เรื่องกู โดนเลยสเต็ปยัง ไม่ถ่ายถ่ายหัวไหนอ่ะ ยังหนึ่งสองเฮ้ยนี่มันตั้งเวลาเหรอวะ หนึ่งสองสาม
แชะเลยโอ้ยแชะเลย
เออ ได้ชั่วโมง โคตรเท่เฮีย
ไป
เรื่องหน้ากู
เสื้อเลอะเหมือนเลยป้า
แม่งโคตรสดชื่นเลย
โอ้โห
ถูไม่ออกเหรอ นี่มาถูตรงนี้เออเนี่ย
อยู่ล้างก่อน
มาแล้วไปก่อน นอนล้างก่อน
เครื่องเกลือเลยอ่ะ
กูอยู่หน้าห้องเนี่ย
เย็นสดชื่น
เกมสดชื่น เย็นสดชื่น โหสภาพ เป็นไง
รอเดี๋ยว
โหเสื้อเลอะหมดเลย